นี่คือการล่าท้าผีนะคะกับเด็กๆนะคะ
กลัวครับพี่
อ่าพี่เอาใจช่วยนะลูก
ไอ้เหี้ย เฮ้ย
ไหวไหมลูก ไปไปไปเดี๋ยวพี่พาไป
ไอ้พี่เอาเราเหี้ยแล้ว
ได้ได้ได้ โอ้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 
ค่อยๆไปค่อยๆไป
มาเร็ว ใจเย็นๆลูก มาแล้ว ผีสวยจังเลยผีสวยจังเลยฮ่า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 อ้าวผีน่ารักผีน่ารัก เดี๋ยวนะลูก ขอเจอผีคนนี้หน่อย น่ารัก อะไรนะ
จำได้
ใครอะ
จำหนูได้ไหม
พี่เป็นใครอ่ะ
ผีอะไรสวยจัง
ไม่เป็นไร อยู่คนเดียวได้
เอ๊ะ บ๊ายบาย โอ้โอ
โอ้ยเหี้ย อย่าตลกอย่าตลกอย่าตลก
โอ๊ยใจเย็น
ข้างหลังเลยค่ะ ข้างหลังเลยค่ะ ข้างหลังไอ้ตัวดีเลยค่ะ
ไม่ใช่เนาะ
เหนื่อยไหมสู้ๆนะ
เอ็มซีครับพี่